ท่านผู้ชมคะสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเรานะคะรับแจ้งเรื่องราวจากพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงนะท่านทนายเจมส์ไม่ว่าจะปรึกษากฎหมายหรือร้องทุกข์ร้องเรียนได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ได้หมดเลยครับผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0817159551 0817159552 และ 0817159553 ครับทุกเมื่อไหร่ก็โทรมาครับตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงครับ
ใช่จะได้ช่วยเหลือกันนะครับเพราะต้องยอมรับนะท่านผู้ชมท่านทนายเจมส์ว่าบางครั้งมีปัญหาลำบากเดือดร้อนพี่น้องประชาชนเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะจะไปหน่วยงานไหนดีเข้ากระทรวงไหนกรมไหนหรือแม้แต่ตำรวจบางคนบอกโอ้โหตำรวจก็มี
ครับ โอ้มีหลายกอง
หลายกองมีหลายหน่วยใช่ค่ะฉะนั้นติดต่อมาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราได้แล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าเรื่องของท่านเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานใด
มีหลายหน่วยงานอีกครับ ของใคร อา
นะหรือว่าสภาทนายความจะเข้ามาช่วยตรงไหนเราก็จะรีบประสานงานนะคะ
ครับผม
อย่างเรื่องราววันนี้นะท่านผู้ชมครับพูดคุยกันต่อเนื่องเลยนะเรื่องของมิจฉาชีพมาหลอกลวงเหมือนกันนะแต่ว่ารูปแบบแตกต่างกันไปนะเป็นกรณีเรื่องของการฝากขายของแบรนด์เนมนะแต่ว่าไม่ได้เงินนะแล้วก็ยังมีคนที่สั่งซื้อของแบรนด์เนมแล้วไม่ได้เงินเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งคู่กรณีของผู้เสียหายเราทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือคนเดียวกันด้วยนะแล้วเขาก็ร้องเรียนไปยังหน่วยงานนะฮะที่เป็นในส่วนของภาคประชาสังคมว่าอย่างนั้นนะเราเชิญมาร่วมพูดคุยกันนะคะท่านแรกซ้ายมือนี่คือเป็นตัวแทนผู้เสียหายค่ะคุณนีน่านะคะสวัสดีค่ะ
อืม อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ส่วนท่านที่สองนะคะเป็นเลขานุการสมาคมการค้าส่งเสริมการส่งออกและการลงทุนนะคะคุณนรินทร์ปิยะสัจเดชค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็เราก็เลยขอความอนุเคราะห์ท่านรองผู้กำกับประวิตรอยู่ช่วยต่ออีกเรื่องหนึ่งนะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะนะฮะในกรณีนี้นะฮะที่บอกว่าผู้เสียหายรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปแจ้งผ่านทางสมาคมการค้าส่งเสริมการส่งออกและการลงทุน
อาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
นะฮะคุณนรินทร์เรารับแจ้งเนี่ยมีผู้เสียหาย จำนวนเท่าไหร่แล้วก็เขาเดือดร้อนยังไงบ้าง
เรื่องการร้องเรียนเนี่ยแจ้งมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเรื่องของการของคดีกระเป๋าเนี่ยเขารวมตัวกันกลุ่มเล็กๆก่อนมากันด้วยกลุ่มเล็กแล้วก็มากันที่กองปราบมาขอดูคัดดูเอกสารกันเรามาดูเอกสารว่าเข้าคดีเข้าข่ายหรือเปล่า พอตรวจสอบเอกสารไปเนี่ยเริ่มเห็นว่าพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ได้น่าจะมีแค่กลุ่มเล็กกลุ่มเดียวก็เลยให้บอกเขาว่าให้เขาไปลองไปสืบหาเพิ่มเติมไปลองคุยในเพจเพิ่มเติมว่าจะมีอีกหรือเปล่า
ค่ะ
รวมไปรวมมาเนี่ยก็คือเบ็ดเสร็จเนี่ยมูลหนี้ทั้งหมดที่เจอมูลค่าหนี้ทั้งหมดของผู้เสียหายกระจายกันหมด100กว่าคนบวกกับอีก20กว่าคนตอนนี้มัน120กว่าคน
โอ้เยอะนะคะ
มูลหนี้ทั้งหมดฝั่งหนึ่ง40กว่าล้านฝั่งนี้10กว่าล้านรวมกันทั้งหมด50ล้านซึ่งเมื่อวานมีผู้เสียหายมาเพิ่มอีกประมาณเกือบ5ล้านเบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบ55ล้านละตอนนี้ค่อยๆทยอยรวมมูลหนี้กันอยู่
ที่ติดต่อผ่านมาทางสมาคมของเราเนี่ยนะฮะซึ่งคุณนีน่าเองก็เป็นหนึ่งในตัวแทนผู้เสียหายด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ เสียหายถูกต้องครับ
ถามคุณนีน่าเลยคุณนีน่านี่ไป ซื้อของแบรนด์เนมจากเขาหรือว่าส่งของแบรนด์เนมไปให้เขาขายคะกรณี
ซื้อของแบรนด์เนมค่ะ
ซื้อของแบรนด์เนมนะฮะแล้วไปรู้จักกับร้านนี้ได้ยังไงร้านค้าออนไลน์นี้ได้ยังไงฮะ
ใช่ค่ะ รู้จักผ่าน IG ก่อนค่ะตอนแรกร้านโพสต์ขายที่
อ๋อ
IG แล้วก็ดูภาพลักษณ์น่าเชื่อถือเพราะว่า
อือฮึ
ตอนแรกมีคุณหมอด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
มีคุณหมอนี่หมายความว่าไงครับ
เป็นคุณหมอเป็นผู้ร่วมหุ้นในตอนแรก
อ๋อ
แล้วก็มีแบบว่า มีการแทนตัวเองว่าเป็นคุณหมอหมออย่างนั้นหมออย่างนี้แล้วก็มีหน้าร้านมีคลินิก
โอ้โหก็น่าเชื่อนะถ้าอย่างนั้นคือกะว่าไปตามเจอตัวได้นะฮะแล้วเราซื้อของจากเขาเราได้ของไหม
ใช่ค่ะ คือมีการซื้อ2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยได้ของสั่งซื้อไป2ชิ้น
ค่ะ
ไม่ตรงปกทั้ง2ชิ้น
อ๋อได้แต่ไม่ตรงปก
ได้แต่ไม่ตรงปก
ค่ะ
แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยค่ะก็คือซื้อแต่ไม่ได้ของค่ะ
อา
เป็นเงินเท่าไหร่คะที่เราสั่งซื้อไป
เอ่ ยอดเนี่ยอยู่ที่770,000ค่ะ
เป็นอะไรคะสินค้าที่เราสั่งซื้อ
เป็นกระเป๋า Hermes ค่ะ
อ๋อ 770,000ทนายเจมส์
ใช่
โอ้โฮ
770,000
นะฮะแล้วที่
770,000
ใช
เขาเอาขอ่งให้เราไม่ได้เขาบอกว่าเพราะอะไรคะ
ตอนแรกเขาอ้างว่าอุปกรณ์ของกระเป๋าอะไม่ครบ เขาก็รออุปกรณ์ครบ
อ๋อ
ทีเนี้ยค่ะเขาบอกเออเดี๋ยวจะส่งไปให้ก็ไม่ได้สักทีหนึ่ง
อือฮึ
ก็รอจนแบบว่าไม่ได้แล้วก็เลยถามว่าอางั้นขอใบอื่นมาแทนได้ไหม
ค่ะ อืมอืม
ก็ไม่ได้ส่วนใบที่ได้มาก็ไม่ตรงปกค่ะ ก็เลยบอกเขาแบบอะเงินมีทยอยคืนมาบ้างบางส่วน
อืมค่ะ เหลือเท่าไหร่คะที่บอกว่า
ตอนนี้เหลือ540,000ค่ะ
จาก 770,000นะฮะท่านผู้ชมเหลื่อ
ใช
540,000
ใช่ค่ะ
แล้ว 540,000ที่เหลือเขาบอกไหมคะว่าจะใช้คืนหมดภายในเดือนไหนปีไหนคะ
ตอนแรกเขาแจ้งว่าจะใช้คืนทั้งหมดภายใน 23 มิถุนา2567
อ้าวเลยมาแล้วนี่
ใช่ค่ะ
แล้วได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ก็เลยไป
ถ้าได้จะมาออกรายการทำไมคะอ๋อแม่ท่านผู้ชมครับดิฉันก็ถามเผื่อคนอื่นด้วยนะฮะก็คือไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่คือกรณีคนสั่งซื้อกระเป๋านะถ้าเราพูดกับท่านทนายเจมส์แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่เป็นแม่ค้าขายกระเป๋าก็โดน
อื้อฮือ ครับ
ถูกต้อง
นะฮะแม่ค้าออนไลน์ที่อ้างว่ามีหมอร่วมหุ้นด้วยเนี่ยนะเขาหลอกยังไงคะไปหลอกฝั่งผู้ขาย
เป็น ใช่ครับ คือแม่ค้าขายกระเป๋าเนี่ยเป็นแม่ค้าขายกระเป๋าอยู่แล้วอาชีพหลักของเขาแล้วเขาก็ทางร้านที่ทาง
ค่ะ ทางมิจฉาชีพเนี่ยนะ
มิจฉาชีพเนี่ย เขาติดต่อทางร้านนี้ไปแล้วก็พยายามขอกระเป๋าไปขายเองหน้าเพจตัวเอง
อืม
พยายามค่อยๆค่อยๆหยิบกระเป๋าเข้าไปใช้แล้วความเชื่อถือวิ่ง
ค่ะ
Messenger ไปรับกระเป๋าดูแลให้อะไรให้ส่งคืนกันไปทำไปทำมาเนี่ยสุดท้ายสุดเนี่ยก็ขอว่าแม่ยังขายไม่ได้นะอะไรก็ค่อยๆดึงไปดึงมา ดึงไปดึงมาจนสุดท้ายเนี่ยเขามูลหนี้เขาติดอยู่กับ3ล้านกว่าบาทคือสินค้าอยู่กับเขามา3ล้านกว่าบาทอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ของคืนสุดท้ายมารู้ว่าสินค้าเขาเนี่ยไปถูกจำนองที่อื่นแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ตั๋วจำนองก็หลุดแล้วจะหลุดอยู่แล้ว สุดท้ายสุดสิ่งที่เขาทำทางร้านที่ผู้ทางมิจฉาชีพเนี่ยให้ทางเจ้าของร้านกระเป๋าเนี่ยหลักเนี่ยไปถอนไถ่เอง
ไทย อ๋อ
กลายเป็นว่าเหมือน
เสียทั้งกระเป๋าเสียทั้งเงิน
กินหมากยายโดนหนังยายประมาณนั้น
โอ้ตายแล้วน่าสงสารมากๆเลยนะฮะเรื่องนี้นะท่านผู้ชมครับเรายังมีผู้เสียหายอีกคนหนึ่งก็คือคุณเอ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ครับ
นะพร้อมอยู่ในสายด้วยคุณเอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอนี่เราไปซื้อกระเป๋าจากมิจฉาชีพต้องเรียกว่ามิจฉาชีพเลยนะถ้าฟังอย่างนี้นะหรือไปขายของให้ร้านเขาคะ
ค่ะ อ๋อคือเขามาเอากระเป๋าของเราไป
อ๋อ
ขายอะค่ะ
ค่ะ
เอาไปโพสต์ขายในร้านเขา
อือฮึค่ะ
ค่ะรวมทั้งหมดประมาณ8ใบอะค่ะ
ค่ะ
ที่มีคดีกันอยู่นะคะแล้วพอมาวันหนึ่ง
อ๋อ
ก็ไปเจอกระเป๋าใบเนี้ยค่ะไปโพสต์อยู่ในไลน์ของเขาอะค่ะไลน์แล้วก็เลยให้เพื่อนทักไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีความสงสัยว่ามันจะเป็นเหมือนกระเป๋าของเราเองอะค่ะพอเสร็จทีนี้ปุ๊บก็ให้เพื่อนทักไปแล้วก็นัดรับ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็เอากระเป๋ามาส่งให้นะคะพอ
อืม
ดูปุ๊บไอ้สแตมป์ว่าเป็นของเราอะค่ะหนูก็ลงมา คือเหมือนหนูไปรออยู่ที่ชั้นสองอะนะคะของในร้านที่นัดรับของเขาอะค่ะ
อือฮึ
หนูก็เลยเดินลงมาบอกเขาว่าเอ้ยอันเนี้ยเป็นกระเป๋าของหนู
แล้วเขาว่ายังไงคะ
แล้ว ตอนแรกเขาบอกว่าไม่ใช่เพราะว่ามีเจ้าของเหมือนลูกค้าเขาอะค่ะฝากเขามาขายแล้วหนูก็บอกว่าไม่ใช่อันเนี้ยมันเป็นกระเป๋าหนู
อืม
อือฮึ
แล้วหนูก็ยังไม่ได้เงิน สุดท้ายมาก็เลยไปจบกันที่โรงพักอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอากระเป๋าใบที่เกิดเรื่องอะค่ะ1 ใน 8อะนะคะ ลากกันไปที่พากันไปที่โรงพักแล้วก็ไป ลงบันทึกประจำวันไว้ว่ามันเป็นของกลางค่ะ
อืม ค่ะอ๋อ
แล้วณตอนเนี้ยกระเป๋าใบนั้นก็คืออยู่กับหนู
เราได้กระเป๋ามา
อืม
ค่ะ
คืนแล้วอืม
ได้กระเป๋าคืนแต่ว่าอีกประมาณ7ใบก็คือยังอยู่ในคดีอยู่อะค่ะ
เดี๋ยวก่อนอยู่ในคดีที่ว่านี่คืออยู่ที่ร้านที่เขาไปจำนองหรืออยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออยู่กับเขาหรืออยู่กับใครคะอยู่ในคดี
อ๋อก็อยู่กับหนูด้วยที่ไปถ่ายออกมาในบางส่วนแล้วบางใบขายไปแล้วแล้วไม่ได้สตังค์อะค่ะไม่ได้เงิน
อืมค่ะเอาละแสดงว่าแจ้งความ
อืม
แต่อยู่กับคุณตำรวจไม่มีค่ะเพราะว่าหนูก็ขอเอามาเก็บไว้เองอะค่ะเพราะกลัว
เป็น ค่ะ
อ๋อ
จะหายเหมือนกัน
ค่ะเอาละเป็น
เออ
ใช่ค่ะ
คดีความกันแล้วอะนะฮะคือกรณีนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเอ๊ะตกลง
ค่ะ
ครับ
เรียกว่ามิจฉาชีพได้เลยถึงไหมเพราะว่าในส่วนผู้เสียหายเนี่ยบอกเลยว่าให้เรียกว่ามิจฉาชีพเพราะเขาเจออย่างนี้นะต้องถามทางท่านรองผู้กำกับด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
กรณีนี้เนี่ยตามแนวทางถ้าตำรวจเขาดำเนินคดีเนี่ยมีแนวทางยังไงท่าน
จริงๆ หลักใหญ่ใจความเนี่ยมันต้องไปดูที่เจตนาเขา
อือฮึ
นะครับว่าก่อนเขามีเจตนาจะหลอกหรือจะโกงเนี่ยตั้งแต่ก่อนเดี๋ยวมาคุยกับเราไหมคือเจตนาหลังเกิดหลังแค่นั้นเองครับ
อือฮึ ค่ะเจตนามันจะฟ้องออกมาเป็นรูปธรรมยังไงครับเป็นลักษณะพฤติกรรมยังไงถ้าสมมุติไม่ต้องเอากรณีนี้นะเอาเป็นสมมุติกรณีอื่นก็ได้ท่าน
คดีนี้ จริงๆพฤติกรรมของเขานี่แหละครับคือเขาไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วหยุด
อือฮึ อ๋อ
นี่เขาทำหลายครั้งแสดงว่า ครั้งที่หนึ่งเนี่ยมีเจตนา นะครับแต่ครั้งที่สองมันเกิดหลังครั้งที่หนึ่งไง
ค่ะ
พอครั้งที่สองปุ๊บ เกิดเหตุการณ์ซ้ำเหมือนครั้งที่หนึ่งเลยแสดงว่าก็ใช้เจตนาเดียวกัน
อือฮึ โอ้เราก็ดูจากจำนวนครั้งที่เกิดเหตุผู้เสียหาย
ใช่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าคือจริงๆอ่ะ โดนหลอกทางออนไลน์เนี่ยเพิ่งเป็นข่าวดัง เมื่อไม่นานนี้ก็เยอะนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็น่าจะขายทอง
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
อา
ก็จริงๆก็หลักการคล้ายๆกันนะครับสร้างความน่าเชื่อถือสร้างความนี่
ค่ะ เปลี่ยนสินค้าแค่นั้นใช่ไหมคะ
นู่นนี่นั่น ใช่แค่เปลี่ยนสินค้า
อ๋อค่ะคือในกรณีนี้นะฮะต้องเรียนท่านผู้ชมเป็นคดีความทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รับแจ้งแล้วนะฮะอยู่ในความดูแลของสน.วังทองหลางนะฮะทางรายการเราเองก็ประสานงานนะฮะทางท่านผู้กำกับสน.วังทองหลาง
ครับ
ครับ
นะฮะท่านทนายเจมส์ทางท่านผู้กำกับก็บอกว่ากรณีดังกล่าวมีผู้เสียหายมาแจ้งความที่สน.บางส่วนแล้วก็สั่งการให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกแล้วยังไงจะกำชับให้รีบดำเนินการนะเพราะผู้เสียหายจำนวนมากแล้วก็เรามีในส่วนของทางผู้ช่วยประธานฝ่ายช่วยเหลือประชาชนนะฮะของทางสมาคมการค้าส่งเสริมการส่งออกและการลงทุนคุณสุเชษฐ์รัตนานนท์อีกคนหนึ่งนะฮะบอกว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้เสียหายหลายคนแล้วก็เขาฝากประเด็นที่อยากให้ตำรวจพิจารณามาด้วยเป็นยังไงคะคุณสุเชษฐ์คะ
ครับ
ข้อแรกเลยนะครับ ตอนนี้เขามีสร้าง Instagram ขึ้นมาใหม่ครับ ซึ่งจะใช้กระเป๋าแล้วก็ใช้แบบรูปภาพเดิมๆ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีพฤติกรรมเดิมก็คือแบบ ฉ้อโกงอะไรประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้มีคดีความอยู่เขาก็เปิดแอปซื้อขายกระเป๋าต่อเหรอคะ
ก็ยังเปิดใหม่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นไปสืบในทางลับว่าเป็นบุคคลล้มละลาย
อืม
แล้วประเด็นก็คือว่าลูกสาวเขาเป็นดาราช่องหนึ่งด้วย
อ๋อ
อืม
อือฮึ
ซึ่งด้วยความสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองกินหรูอยู่สบายแล้วเนี่ยมันทำให้แบบ ทุกคนเชื่อครับ
ว่าไม่โกงหรอก
ว่าโกงแน่นอนทุกคนก็เลยแห่เข้ามาซื้อ
อืม
เหมือนเลย
ทั้งซื้อทั้งฝากขาย
ฝากขายอืม
ขายแล้วได้แต่ไม่ให้เงินด้วย
โอ้ท่านทนายเจมส์ในฐานะคลุกคลีกับวงการบันเทิงไปเป็นทนายให้ความเป็นทนายความให้ดาราเยอะตรงนี้อยากให้แง่คิดมุมมองยังไงเวลาที่เราจะทำธุรกิจหรือซื้อขายของอะไรเงี้ยผ่านบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยเราก็ต้องสังเกตยังไงฮะ
อืม โอ้โฮ ครับ ครับผม โอ้เราต้องดูหลายอย่างครับคือถ้า อย่าไปหลงกับภาพโปรไฟล์ที่เขาสร้างขึ้นนั่นมันคือภาพลวงตานะครับการที่เราจะเช็คเนี่ยนะครับผมจะแนะนำนิดหนึ่งถ้าน้องเนี่ยนะครับไปคนเดียวนะไปแจ้งความเขาตำรวจจะตีตกทันทีเลยว่านี่คือการผิดสัญญาทางแพ่ง
อือหือ
นะเทคนิคก็คือเราจะต้องรวมตัวกันเยอะๆนะครับแล้วไปแจ้งความพร้อมกัน
ถูกต้อง
อือหือ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องทำแบบที่ท่านรองท่านบอกนะเพื่อเอาเค้นเอาพฤติกรรมพฤติการต่างๆของ เจ้าของร้านเนี่ยนะครับออกมาให้ได้ว่าเขามีเจตนาจะฉ้อโกงมาตั้งแต่ต้น
อือหือ
คือคุณฝากขายฉันก็ไม่ให้ตังค์คุณตั้งแต่ตอนต้นผู้เสียหายหลายคนไหมหลายคนพฤติการเดียวกันไหมเดียวกันเลยคือมาฝากขายก็คือไม่ได้ตังค์ได้บ้างไม่ได้บ้างพอได้ปุ๊บก็ อย่าไปฟ้องนะอย่าไปแจ้งความนะไปแจ้งความไม่ได้ตังค์นะนี่
อืมค่ะ
เป็นคอนเซปต์เดียวกันหมดครับหลายๆคดีที่ผมเห็นนะในวงการบันเทิงเนี่ย
ค่ะ อือหือ
ขู่เลยใครไปแจ้งความไม่ได้ตังค์ได้ตังค์ทีหลังอะไรเงี้ยมันเป็นคอนเซปต์เดียวกัน
แล้วเดี๋ยวก่อนได้ตังค์ทีหลังนี้ได้จริงๆไหมหรือไม่ได้หรือได้นิดเดียว
มันก็ไม่ได้หมดอะครับมันไม่ได้หมดได้ไม่ได้เลยครับสักคนเดียว
อ๋อ
เรียกว่าซื้อเวลาดีกว่า
มันเป็น
วิธี
ที่ซื้อเวลา
ที่เขาทำคือวิธีที่เขาทำคือเขาเปลี่ยนจากคดีอาญา
อ่ะเชิญเชิญ ค่ะ
เป็นคดีแพ่งโดยการให้แตกกันคือทำผ่อนยอมส่งเอกสารว่าฉันมีหนี้เท่านี้นะทำเขียนบนใบประชาชนเลยเซ็นยอมรับสภาพหนี้เลย
อ๋อเซ็นยอมรับสภาพหนี้
ใช่
เพื่อเปลี่ยนอาญาให้เป็นแพ่งโดยทันที
ต้องถามทนายความท่านทนายเจมส์
ระวังเรื่องอย่างนี้นะครับ
ควรไหมควรเซ็นให้เขาไหม
เซ็นได้นะเซ็นได้แต่ต้องมีข้อยกเว้น
อ๋อเหรอ
มีข้อยกเว้นก็คือไม่สละสิทธิในการดำเนินคดี
คือเขียนต่อใช่ไหมถ้าเกิดเขาร่างมาว่าเนี่ยเป็นหนี้คุณ500,000
ถูกครับ
บาท
อยากผ่อนเท่าไหร่ผ่อนมาแต่ฉันไม่สละสิทธิในคดีอาญา
ครับผม ครับผม
ถ้าสมมุติเอกสารที่เขาให้เราอะนะฮะเป็นลักษณะที่เขาเซ็นว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นหนี้เราแล้วไม่มีประโยคที่ท่านทนายเจมส์พูดขอประโยคชัดๆชัดๆอีกทีหนึ่ง
ครับ
ประมาณว่า
ไม่สละสิทธิในคดีอาญา
ไม่สละสิทธิในคดีอาญา
ในการ ถูกต้องครับ
ถ้าเอกสารที่เขาเขียนให้เราเซ็นนะพิมพ์ให้เราเซ็นไม่มีประโยคนี้เขียนด้วยลายมือได้ไหม
ได้ครับ
แล้วเซ็นกำกับไปเลย
ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างนี้คดีความจะยังดำเนินการต่อได้ใช่ไหมอาญา
นะครับ คดีอาญาก็จะยังอยู่
อื
นะครับไม่เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นข้อต่อสู้ให้อีกฝ่ายหนึ่ง
มค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะศาลอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่ใช่สัญญายอมนะไม่ได้สละสิทธิทั้งทางแพ่งและทางอาญานี่มันเป็นแค่บันทึกข้อตกลงเงื่อนหรือเงื่อนไขในการผ่อนชำระเฉยๆนะครับทางที่ดีนะไปแจ้งความไว้ก่อนเลยแล้วก็ไปผ่อนกันในคดี
ค่ะ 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 อ่า
ได้อยู่แล้วตำรวจเขาโอเคอยู่แล้วมาผ่อนกันในคดีนะครับแจ้งความไว้ก่อนเพื่อไม่ให้ขาดอายุความ3 เดือนแค่นั้นเองเทคนิคอยู่แค่นี้
ถ้าเราใช้ข้อความนี้กำกับด้วยจะทำให้เราไม่
ครับ
เสียเงินแล้วก็ไม่ต้องเป็นเรื่องของคดีแพ่งไปซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะใช้เงินคืนเราไหมใช้เมื่อไหร่ต่างหากนะคะ
เมื่อไหร่ ถูกต้องครับนะครับแต่ผมดูเนี่ยนะครับพฤติการเขามี3อย่าง1ซื้อของ
อืม
นะครับแล้วไม่ได้ของ
ค่ะ
ครับผม
2ครับฝากขายแล้วไม่ได้เงิน
ใช่ค่ะ
อันที่3ครับของไม่ดีใช่ไหมคืนมาใช่ไหม
อืม
คืนของเอาไปขายก็ไม่ได้ตังค์คืน
ค่ะ สรุปไม่ได้สัก
ไม่ได้คืน
ทางเลยนะคะ
อาการอย่างเงี้ย นะครับ
โอ้โหแย่เลยนะ
และสิ่งสำคัญนะครับ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าสาระสำคัญ คือการฉ้อโกงมีอยู่2อย่าง1 หลอกลวงด้วยข้อความมันเป็นเท็จกับ2ปกปิดข้อเท็จจริงบางอย่าง
ค่ะ
ที่ควรแจ้งเขาเช่นฉันเป็นบุคคลล้มละลายนะ
อืม
แต่ไม่บอกเขา ผมถามหน่อยถ้าคุณรู้เขาเป็นบุคคลล้มละลายคุณซื้อของวะ
ไม่ซื้อค่ะ
เพราะว่าบุคคลล้มละลายเวลามีคดี
นี่คือสาระสำคัญในการตัดสินใจที่จะโอนเงินนะครับ
ใช่ คือต้องถามท่านทนายเจมส์ถามทางตำรวจเลยนะฮะว่าถ้าเกิดเขาเป็นบุคคลล้มละลาย
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดเขามาทำนะธุรกรรมอะไรก็ตามมาซื้อขายอะไรแล้วก็ทำไม่ได้ตามตกลงมีความผิดผิดนัดผิดสัญญาจะเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลล้มละลายคนนั้น
ผมบอกเนี่ยบุคคลล้มละลายเนี่ยนะครับเขาห้ามทำนิติกรรมใดๆเลยนะครับ การทำอะไรใดๆกัน
มาตกลงเซ็นสัญญาซื้อขายไม่ได้
ไม่ได้ครับเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะทำ
ค่ะ
นะครับขนาดเป็นข้าราชการนะข้าราชการถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดล้มละลายปุ๊บหมดสถานะแล้ว
อ๋อ
นะเพราะนั้นการที่เขาไปเซ็นเอกสารอะไรใดๆก็จะในขณะที่เขาเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลายไม่ผูกพันตัวเขาแต่ข้อมูลเหล่านี้คุณสามารถไปร้องเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้นะแจ้งพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เฮ้ยเนี่ยเขาจะมาขายของให้ฉันอยู่เลย พฤติกรรมตรงนี้นะฮะจากปลดล้มละลาย3 ปีจะเพิ่มขึ้นไปครับ จะถูกเพิ่ม
แล้วตำรวจก็ดำเนินคดีได้เลยอันนี้เข้าข่าย
อันนั้น
ฉ้อโกงหรือยักยอกดีฮะถ้าเกิด
คนละส่วนกันนะพี่ปุ๊ก
อ๋อ
คดีอาญาก็คือส่วนคดีอาญา
อ่าฮะ
คุณเป็นบุคคลล้มละลายไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ต้องติดคุกนะครับคนละเรื่องกัน
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาเป็นบุคคลล้มละลายแต่เขาออกมาทำธุรกิจซื้อขายโดยที่ไม่บอกคนซื้อ
ครับ
คนขายของเขาเลยอันนี้เป็นเจตนาหนึ่งที่
ก็นั่นคือการแสดงเจตนาของเขา
เชิญท่านรอง ก็จะสามารถเข้าไปได้เลยว่าคุณเข้าข่าย ผิดข้อหาฉ้อโกงคุณตั้งใจจะมาโกงมาหลอกเขาเ
ใช่ ใช่
ครับ
พราะคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณไม่มีสิทธิ์ทำได้โอ้โห
ใช่ครับ
นิดนึงนะครับแล้วการฉ้อโกงลักษณะนี้นะครับเป็นการฉ้อโกงในลักษณะที่ว่าไม่ระบุจำเพาะเจาะจงว่าเป็นใครใครมาฉันหลอกหมด
เชิญค่ะ โอ้โห
อย่างนี้คือการฉ้อโกงประชาชนครับ
ฉ้อโกงอะไรคะ หนักมากอ้าวเชิญในส่วนคุณนรินทร์
เคสนี้เนี่ยเคสนี้มีสิ่งที่ทำก็คือใช้ชื่อลูกเป็นกรรมการบริษัทและใช้ชื่อบริษัทในการตั้งแต่ตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยอยู่เบื้องหลังทั้งหมดในการรับขายกระเป๋าทั้งหมดแต่ใช้ชื่อลูกสาวเนี่ยที่เป็นดาราเนี่ยในการ present ไปเช็คบริษัทได้ดู DPD ได้ตรวจสอบได้หมดดูดีหมดทุกอย่างโอนเงินก็โอนเข้าไป
แล้วงี้ลูกเขาจะผิดด้วยไหมท่านรองผู้กำกับคะ
ก็ในส่วนต้องแยกกันนะในส่วนอาญาเนี่ยมันระบุตัวเฉพาะคน
ฮะ
นะครับ กับอันนั้นเนี่ยเขาเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
แยกกันครับ
อ๋อค่ะฉะนั้นในกรณีนี้นะคะถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่นะคะก็ถามว่าเอาแล้ว IG ที่เปิดใหม่จะมีคนตกเป็นเหยื่ออีกไหมตำรวจไปทำอะไรกับ IG ที่เปิดใหม่ได้ไหมฮะท่านรองผู้กำกับคะ
โอ้โห
หรือว่าต้องรอให้เขาหลอกก่อน หลอกสำเร็จก่อนอ่ะต้องรอให้เขาหลอกสำเร็จก่อน
จริงๆมันก็พูดยากนะ
ยาก
ยากเพราะว่าคนเปิดมาทุกคนนะโชว์โปรไฟล์ดีหมดอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมเอาจริงทางนี้เชื่อเนี่ย จนไม่ได้ครั้งเดียวแล้วหยุดเลยก็ยังมีไปต่อมีการพูดคุยเจรจาเขาไม่ได้หนีไปไหน
ค่ะ อันนี้แหละเรื่องใหญ่สงสัยต้องให้ทนายเจมส์ไปช่วย
ครับ
นะคะ
<laughs> ครับผม
เชิญ
ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ มันยังมีต่อเนื่องจากนี้อาจจะมีผู้มันจะมี สืบในวงการลึกว่าจะมีผู้เสียหายด้วยกันหลอกผู้เสียหายด้วยกันเองที่น้องก็ฝากมาอีกทีนึง
หลอกยังไงคะ
แต่ขอเป็นเก็บไว้ก่อนครับเรื่องนี้ขอเปิดประเด็นไว้นิดเดียว มันน่าตกใจยิ่งกว่าครับคือ
หลอกซ้อนหลอก
นะคะ
เขาเสียหายอยู่แล้วยังมาเสียหายหลอกด้วยกันเองอีก
คือในกรณีนี้ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะคะแต่เดี๋ยวไว้ให้ข้อมูลตรวจสอบก่อนดีกว่าถ้าข้อมูลยังไม่มีการตรวจสอบชัดเจนเราก็ไม่อยากนำเสนอ
ได้ครับ ได้ครับผมแค่เกริ่นๆครับ
นะคะอย่าเกินเลยค่ะนะคะถ้าเกิดข้อมูลยังไม่ตรวจสอบแม้แต่เกินเราก็ไม่อยากให้เกินเพราะอะไรคนจะใจไม่ดีแล้วเดี๋ยวมันเข้าข่าย
อืมอืม
มีคนก็
ระแวงกันอีก
ระแวง
ฟังอยู่ นะคะเพื่อความปลอดภัย
ครับผม
ครับ
เนาะ
ครับ
ยินดีครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวในกรณีนี้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาทำนองนี้ก็ปรึกษาเข้ามาได้นะทางรายการจะได้ขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจด้วยนะคะ
ได้ ฮะยินดีครับยินดี
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณนรินทร์นะคะแล้วก็ขอบคุณน้องนีน่านะคะแล้วก็ขอบคุณทางท่านรองผู้กำกับอย่างยิ่งเลยนะขอบพระคุณ
ครับ
ยินดีครับขอบคุณ
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามค่ะการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะกับกรมที่ดินค่ะไปรับชมกันเลยค่ะ นายพรพจน์ เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินรับรางวัลเลิศรัฐประจำปี 2567 สาขาบริการภาครัฐประเภทนวัตกรรมบริการข้อมูลในรูปแบบดิจิทัลระดับดีเด่นร่วมกับกรมธนารักษ์และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในการบูรณาการข้อมูลร่วมกันภายใต้ผลงาน TRD Integration Government Revenue System ซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.
โดยมีนายชูศักดิ์ สิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวณห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีปัจจุบันกรมที่ดินได้มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่กับองค์ความรู้ของกรมที่ดินมาสร้างนวัตกรรมการบริการเพื่อยกระดับสำนักงานที่ดินให้เป็นสถานที่ราชการที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายตอบสนองความต้องการของประชาชนในทุกภาคส่วนจากรางวัลดังกล่าวกรมที่ดินมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการให้บริการภาครัฐให้เป็นเลิศต่อไป เป็นหนี้นอกระบบหาทางออกไม่ได้สนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหนี้นอกระบบติดต่อ 081 715 9551-3 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ